วันนี้เรามีช่างใหญ่ครับแต่ชื่อน้อย มาประกอบเครื่องขุดดิน นะครับ รับมาจาก Shopee นี่เดือนหนึ่งแล้วไม่มีเวลา แกะไม่มีเวลาที่จะมารีวิวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวดูว่ามันจะใช้งานได้ตาม คำโม้ในโฆษณาในร้านค้าใน Shopee หรือเปล่าครับ เครื่องออกมาแล้วเอามีล้อแถมมาด้วย ล้อแม็กอย่างดี
ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ตอนนี้กำลังแกะดูเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องของ Kanto นะครับในฝากล่องบอกว่าเป็นรุ่น Two Stroke 2 จังหวะนะครับ เย็บมาอย่างดี
ตัวนี้หมุนได้
ในห้วยชูชาติกำลังประกอบ
ตัวนี้หมุน
ล้อนะครับ
หมุนได้
ต่อไปเราก็จะเอาเครื่องเข้าแท่น ส่วนช่างน้อยนี่ ถอดรถ10 ล้อเป็นคันๆนี่ก็เคยประกอบมาแล้วนะครับ ประกอบแล้วเหลือ8 ล้อ เอามาชมชีวิตง่ายๆวิถีคนสวนการ์เด้น ไลฟ์ นะครับวันนี้เรามาประกอบเครื่อง ขุดเจาะดินนะครับยี่ห้อ Kanto นะครับเราสั่ง ซื้อทางออนไลน์มาจาก Shopee ออนไลน์ ครับมาดูว่า มันจะเจาะดินโคก หนองนาโคกขี้หินแห่เราได้หรือไม่นะครับ หัวเจาะเราก็ขนาดใหญ่มากครับ10 นิ้วนะครับเราคาดหวังว่าเราจะทำ
เจาะเข้าแต่ดิน
รั้วล้อมสวนขุดเจาะดินหิน นะครับถ้าเจาะลึกความหวังของเราก็อาจจะเจาะน้ำบาดาล
โปแตส มันจะพอโปแตส
เจาะแร่โพแทสนะครับ โชคดีอาจจะพบ
แข่งกับเมือง
แร่มีค่าต่างๆนะครับอาจจะ
แข่งกับเมือง
ทำให้เกษตรกรจนๆกลายเป็นคนร่ำรวยได้นะครับ ประกอบแท่นเครื่องเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันดู
สายกันเลย
นะครับ
ออกแบบไหนนะ
มันเป็นระบบอะไรช่างน้อยนี่เหมือนกับเครื่อง Honda
แมน
โอ้อันนี้เขาเรียกว่าคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟม นะครับมันไม่ใช่ลาดไดอะแฟม
เบิ่งกำลังเร่ง ถึงบ่ถึงบ่บัดนี้คอนสูตรได้ไปล่ะ เปิดตามคอนสูตรโอทีบ่
วันนี้เราโชคดีนะครับมี
คือเก่าเออได้ บ่เสีย
ช่างผู้มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ท่านหนึ่งเป็นช่างประกอบรถ10 ล้อ อีกคนหนึ่งเป็นช่างแอร์นะครับมา apply ดูว่า เครื่องเจาะดิน earth drill ของเรามันจะ ทำงานได้สำเร็จไหมวันนี้นะครับถ้าสำเร็จนี่โอ้ย
เดี๋ยวใส่เครื่องมือเขาเบิ่งกันนะ
การปลูกต้นไม้นี่สะดวกมากขุดหลุม ล้อมรั้วนะครับ
นี่เบิ่ง
ถ้ามัน work นะครับต่อไปเราก็จะไปหา รับเหมาล้อมรั้วขุดเจาะดินนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบคันเร่งนะครับ
โอ้ย กวักกวักแต่เนาะ
ตั้งล็อกโอเค อยู่แล้ว แอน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  สูบขึ้นมาเขาล็อกเอ๊บนั่นเรียบร้อย กันจักหน่อย
สังเกตดูถัง ตวงน้ำมันนะครับมันจะมี ถังเล็กติดอยู่ข้างๆเป็นแฝดนะครับ
ยังเอาจาก
มันจะมีมาตราส่วนที่ชัดเจนบอกว่าถ้าเติมในถังใหญ่ลงไปเท่าไหร่ นะครับก็จะเติมน้ำมัน 2T ลงไปในถังเล็ก
25 ต่อ 1ต้องเบิ่งด้าน25 ต่อ 1เกินเนี่ย เอาบัดเบิ่งที่แหลกยัง
ถ้ามันเกินขีดตัวเลขกำหนดเราก็เทคืน ดูง่ายมากนะครับเพราะว่าน้ำมันสีแดง 2T สีเขียวนะครับ นี่คือความสะดวกนะครับ เราก็จะเทน้ำมัน 2T ให้มันไหล มาในช่องทางของน้ำมันเบนซิน นะครับ
คือหัว
หัวอัดตัวเนียน
ปิดไม่แน่น
คนละฝา
นะครับ
ว่าหาเสียมันหลายโพด
ว้า
ก็จอเล่นจน
หลายเลย ถังบักใหญ่ไหม ใหญ่กว่าถังผสมพุ่น
เจาะเหรียญ มืดมือจะบ่หักแตก
ไงละสองครั้ง
ใหญ่กว่าถังผสมพุ่นทั้งถัง ปีง
ต่อไปต่อเมื่อเราบ่สวิต
กดปั๊มดูดน้ำมันขึ้นมานะครับ
เดี๋ยว เบิก เบิก วัฒนัน
นะครับพอได้มีท่าได้หัดนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังนะครับ อัตราเร่งใน เร่งนะครับ ส่วนอัตราเร่ง ของเครื่องยนต์ เก็ตตู้ เวลาเราไปเจาะดินในป่านะครับ ให้ใส่น้ำมันสองเยอะๆมันจะช่วยให้เราไล่ยุงได้นะครับ
อ่ะโอเค
ตอนนี้ ช่างกำลังประกอบเดือย หัวเจาะ
เปิดสีบ่
นะครับ มีตัวล็อก
จบ เอา
เราก็จะไปทำการเจาะ
บาทที่นี่
เข็นไป นะครับไปเจาะแถวแถวข้างๆหลุม
ทาดี
อินทผลัมดู
ดึงมาดึงมาดึงมา นั่นละมา
นะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันมีล้อนะครับมันเข็นไปไหนก็ได้
สาดมาดึง
ตัด
เดี๋ยว
มันจะบังมุมดึงเนาะ บังกับขา
โอ้โห
ต้องดึงข้างบนเอาลงต่ำๆก่อน
ฮะ แม่นปะ สี่
นี่
สี่
ดึงสบายๆก่อน
อีกนิดนึง
มีเรียวติด ทำการเจาะ
การมาเนี่ย
เข้ามา ตัวพอดีพอดีมาเอา
ก็ให้มันยืน
นายหอยสุชาติ
ทั้งนู้นนั่นเอา
เอา ต่อไปจะให้ไปเจาะคอกวัวนะครับนายหอย
เดินหน้ามาเองหน่อยนึง ดีแล้ว
เห็นไหมครับ จะสูง
ดี
ต่ำเตี้ยยังไงก็เจาะได้ครับความลึกประมาณ
ว่ามัน
60ประมาณ60 เซนได้ ก็คือความลึกก็คือ ตั้งแต่ เกลียวแรกจนถึงตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับ นี่คือความลึกก็ประมาณสัก50ประมาณ60 เซนนะครับ เอาเราจะมาทดลองเจาะบริเวณที่เป็น หินลูกรังแน่นๆมันจะเป็นยังไง นะครับมาทดสอบดูเพราะว่าเป็นหัวขุดแบบ ครับ เพราะมันปลูกมันหินอยู่ มีหินนะครับนี่ นะครับมีเศษหินปนขึ้นมานะครับนี่เศษหิน หินลูกรัง ที่เป็นเม็ดๆนี่ เอาลงอีกหมุนอีกเอาต่ำเลย พอรอบสองมันก็จะ แบบสะอาด กำคันเร่งเลยครับ ตีนวัว ความลึกก็ประมาณ70 เซนได้นะครับประมาณ70 เซน ดูความสวยงามของหลุมครับ โอ้โหกลมเกลี้ยง ปานรูเสาเข็มครับพี่น้อง ปานรูเจาะเสาเข็มนะครับ โอ้โหสวยงามมากสวยงามมาก ใช้ง่าย เบาสบาย นะครับที่สำคัญก็คือไม่ต้องแบกครับมีล้อเข็น ใช้งานเจาะ รั้ว เจาะเสา เจาะรู ขุดหลุมปลูกต้นไม้ปลูกทุเรียน สบายสบาย โอ้นี่วิธีเลี้ยว
ครับวิธีเลี้ยวอย่างง่าย
สบายมาก
ครับขอบคุณเพื่อนๆ วิถีคนสวนทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปเครื่องเจาะดินของเรามาจนใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ ก็ขอ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามคลิปดีๆอุปกรณ์ใหม่ๆแปลกๆสำหรับชาวสวนชาวไร่นะครับ